จากหมาหลงทางหางด้วน สู่ตำนานนักเลงผู้ทุ่มหัวใจให้รักที่ไม่เคยได้ครอบครอง ท่ามกลางลมหนาวและศึกชิงนาง ไอ้หลงสู้จนลมหายใจสุดท้าย เรื่องราวของความรักความเจ็บปวด และศักดิ์ศรีที่ตรึงใจไม่รู้ลืม ฤดูหนาวปีหนึ่ง ลมเย็นพัดหอบกลิ่นหญ้าแห้งกรอบกราวเข้ามาตามคันนา ใต้ถุนบ้านของเมษา เย็นเยือกจนแผ่นดินชื้น หมาพันธุ์ไทยหลังอานตัวผอมโซหางด้วน เดินโซเซเข้ามา ดวงตาหม่นหมอง หิวโหยจนเห็นแต่ซี่โครง เมษาและครอบครัวสงสาร จึงโยนข้าวเหนียวก้อนหนึ่งให้ มันรีบงับด้วยสายตาหิวกระหาย และตั้งแต่นั้นมา มันก็ไม่เคยไปไหนอีกเลย ทุกคนในบ้านเรียกมันว่าไอ้หลง กาลเวลาผ่านไป ไอ้หลงค่อยๆมีเนื้อมีหนังขึ้น จากหมาผอมแห้ง ก็กลายเป็นหมาที่แข็งแรงสง่างาม มันเป็นหมานักเลงในสายตาชาวบ้าน ไม่ยอมให้หมาตัวไหนในละแวกผ่านหน้าบ้านได้ง่ายๆ ทุกตัวที่เดินมา มันจะเห่าขู่จนต้องหันกลับไป แต่หากเป็นแขกมาหาเจ้าของบ้าน ไอ้หลงจะรู้หน้าที่ดี เห่าเพียงทักทาย แล้วก็ไปนั่งหลบมุมเงียบๆอย่างสงบ ฤดูหนาวปีถัดมา เรื่องราวของไอ้หลงเริ่มเปลี่ยนไป มันมีความรัก หมาเจ้าถิ่นอย่างมันกลับแอบรักอีขาว หมาขี้เรื้อนผอมแห้งขนร่วงเป็นหย่อมๆ ที่อยู่รั้วติดกัน แต่ความรักนั้นไม่ง่ายเลย เพราะอีขาวไม่เคยแลสายตามองไอ้หลงสักครั้ง กลับรังเกียจมันยิ่งนัก เหตุเพราะไอ้หลงเป็นหมาหางด้วน ทุกครั้งที่มันพยายามเข้าใกล้ อีขาวจะไล่ตะเพิดเสียงดัง มึงกลับไปบ้านมึงเลยนะ มึงไม่ต้องมาใกล้กู ไปให้พ้นพ้น ทุกครั้งที่ได้ยินคำด่า ไอ้หลงจะหูลูลงต่ำ ก้มหน้าหงอย หางด้วนส่ายเบาๆคล้ายหมาที่จำนน แต่ดวงตาไม่เคยละไปจากเธอ มันยืนนิ่ง ยอมรับเสียงไล่โดยไม่โต้ตอบ คล้ายจะบอกว่าต่อให้ถูกเกลียดสักเพียงไหน มันก็ยังจะยืนอยู่ตรงนี้ ถึงจะโดนด่า โดนไล่เท่าไหร่ ไอ้หลงก็ไม่เคยท้อ มันยังคงพยายามตามจีบอีขาวเสมอ บางครั้งก็แอบไปนั่งมองเธออยู่ข้างรั้ว บางครั้งก็ตามเดินห่างๆอยู่ด้านหลัง ราวกับแค่ได้อยู่ใกล้ก็เพียงพอ น่าแปลก กับอีขาวไอ้หลงยอมก้มหัวให้ทุกครั้ง แต่ถ้าเป็นหมาตัวอื่นในละแวกนั้น หรือต่อให้เป็นหมาต่างถิ่น ก็ไม่มีตัวไหนที่สามารถล้มมันลงได้เลย นักเลงเจ้าถิ่นผู้ไม่เคยพ่ายแพ้ กลับแพ้ใจตัวเองตั้งแต่แรกพบ ฤดูหนาวปีนั้น ลมเย็นพัดแรงจนใบไม้กรอบกราว เสียงเห่าหอนของหมาในหมู่บ้านดังเป็นระยะ คล้ายเรียกความเงียบงันให้หนาวลึกกว่าเดิม อีขาว หมาสาวเจ้าเสน่ห์ ไม่ได้มีเพียงไอ้หลงที่คอยตามจีบ หมาตัวผู้ในละแวกต่างก็ติดบ่วงความเย้ายวนของมัน ไม่เว้นแม้แต่ไอ้ปังปอน หมาพันโกลเด้นลูกรักของผู้ใหญ่สี หมาบ้านรวยที่มีคอกอยู่ในรั้วหรู รูปร่างสูงใหญ่สง่างาม ผิดกับไอ้หลงโดยสิ้นเชิง ปังปอนมักจะแวะเวียนมาเฝ้าอีขาวที่หน้าบ้านไม่เว้นวัน ดูเหมือนว่าอีขาวเองก็มีใจยอมรับ มันยอมคุย ยอมให้ปังปอนอยู่ใกล้จนมืดค่ำ แสงไฟจากบ้านเรือนข้างเคียงส่องลอดรั้ว ให้เห็นเงาของทั้งคู่เคียงกันอยู่เงียบๆในความมืด ในมุมเงาใต้ลมหนาว ไอ้หลงได้แต่นั่งมองอยู่ห่างๆ หัวใจเจ็บปวดจนแทบสลาย มันไม่กล้าเข้าไป เพราะกลัวสายตารังเกียจจากอีขาว มันรู้ตัวดีว่าตัวเองมีสิทธิ์เพียงใด เพียงหมาหางด้วนที่อาศัยใต้ถุนบ้านไม้ อีขาวไม่เคยแลเห็นค่า แต่ถึงอย่างนั้น ไอ้หลงก็ไม่เคยปล่อยให้ปังปอนลอยนวลไปได้ง่ายๆ ทุกครั้งที่อีขาวเผลอ หรือเมื่อปังปอนพลัดมาอยู่เพียงลำพัง ไอ้หลงจะโผล่เข้าขวาง แสดงความเป็นนักเลงทันที แกด ฟัด ขย่าไม่หยุด ปังปอนเองก็ไม่ยอมแพ้ สู้กลับอย่างดุเดือด เสียงคำรามดังก้องไปในลมหนาว ศึกชิงนางจึงเกิดขึ้นครั้งละครั้งเล่า รอยแผลใหม่ซ้อนทับเก่า เลือดไหลประดิน บางครั้งปังปอนเลือดสาด บางคราอีขาวเองก็เกือบเสียหู เพราะอยู่ใกล้เกินไป แต่ไม่มีครั้งใดที่ไอ้หลงยอมถอย ฤดูหนาวยังดำเนินต่อไป และสำหรับไอ้หลง ความรักครั้งนี้ไม่มีคำว่าเข็ด อีขาวไม่เคยสนใจเลย ว่าการกระทำของมันจะทำให้ใครต้องทะเลาะหรือเจ็บตัว มันเพียงยิ้มบางๆอย่างพอใจ ราวกับเพลิดเพลินที่มีผู้ชายสองตัว กัดฟัดกันเพราะแย่งมันไปครอบครอง มันยังคงเฉิดฉาย โปรยเสน่ห์ไปทั่ว ใครต่อใครต่างหลงไหล ยกเว้นก็เพียงไอ้หลง หมาหางด้วนที่ไม่เคยอยู่ในสายตาของมันเลย คืนหนึ่ง ปังปอนก้าวอาดผ่านหน้าบ้าน ดวงตาสีทองวาววับสะท้อนแสงไฟ แสยะยิ้มเยาะราวกับประกาศชัยชนะต่อหน้าไอ้หลง โดยไม่ต้องออกปาก ไอ้หลงมองภาพนั้นด้วยหัวใจที่บีบรัด ความอับอายแล่นวูบเข้าสู่กลางอกหนาวหนาว ครั้งนี้มันไม่อาจทนได้อีกต่อไป ความเดือดดาลพุ่งพล่าน ราวกับไฟกองใหญ่ถูกจุดขึ้นท่ามกลางลมหนาว ไอ้หลงพุ่งเข้าใส่ปังปอน ไล่ล่าราวกับจะขย้ำให้สิ้นซาก เสียงเห่าคำรามสะท้อนก้องไปตามลานดินที่เย็นเยียบ แต่ปังปอนก็รู้ตัวดีว่าตัวเองสู้ไม่ไหว ร่างสูงใหญ่สะบัดหนี วิ่งเผ่นไปสุดแรงท่ามกลางเงาค่ำคืน ปล่อยให้ไอ้หลงยืนหอบหายใจ ดวงตายังวาววับด้วยความแค้นที่ไม่อาจระงับได้ ในความพ่ายถอยของปังปอน มันกลับแอบพึงใจ ที่ได้เห็นไอ้หลงหางด้วนเดือดดาลจนคลุ้มคลั่ง เหมือนหมาที่สูญเสียศักดิ์ศรีไปต่อหน้าต่อตา ลมหนาวยามค่ำพัดแรง กวาดใบไม้ปลิวกราวไปตามทางดิน ไอ้หลงเดินมาจากหน้าบ้าน ดวงตายังหม่นหมองเพราะแผลในใจจากความรักที่ไม่สมหวัง แต่แล้วเงาของใครบางตัวก็โผล่พ้นแนวรั้วบ้านถัดไป ไอ้ดำ หมายายปู่เจ้าเล่ห์แห่งคุ้มเหนือ มันเคยงัดกับไอ้หลงมาหลายครั้ง แต่ไม่เคยล้มหมาหางด้วนได้สักหน คราวนี้มันยิ้มเยาะ ดวงตาเต็มไปด้วยแววเหยียดหยาม ราวกับจะประกาศว่าหมากล้าหาญตรงหน้าไม่ต่างอะไรจากตัวที่แพ้รักจนไร้ศักดิ์ศรี ไอ้หลงที่บอบช้ำอยู่แล้วเดือดวาบ หูตั้งขนลุกชัน มันพุ่งวิ่งไล่ตามไปทันทีโดยไม่คิดหน้าหลัง แต่หารู้ไหม นี่คือกับดักที่ถูกล่อเอาไว้แล้ว ไอ้ดำเร่งฝีเท้านำหลงเข้าสู่ถิ่นของมัน และเพียงก้าวแรกที่ข้ามผ่าน ไอ้หลงก็รู้ทันทีว่าถูกหลอก วงล้อมหมาอีก4-5ตัวก้าวออกมาจากเงามืด แยกเขี้ยวขาววาวรายล้อมจนไร้ทางหนี เสียงคำรามต่ำสะท้อนในลมหนาว ฟันแหลมกระแทกกันเป็นจังหวะ ร่างไอ้หลงถูกขย้ำซ้ำแล้วซ้ำเล่า เลือดซึมเปื้อนพื้นดินที่เย็นเยือก ทุกครั้งที่มันล้มลง มันยังพยายามยันกายลุกขึ้น ดวงตาวาววับสู้ไม่ยอมถอย ราวกับจะประกาศว่า ต่อให้เจ็บแค่ไหน กูก็ไม่ถอย ศึกกัดฟัดกระหน่ำยาวนาน ร่างไอ้หลงเต็มไปด้วยรอยแผลฉกรรจ์ หายใจหอบสะท้านเหมือนเปลวไฟกำลังจะดับ แต่เฮือกสุดท้ายมันรวมแรงทั้งหมด กระโจนเข้ากัดไอ้ดำตรงลำคอ เสียงแผดร้องสั้นๆขาดห่วง ก่อนร่างเจ้าเล่ห์จะทรุดคาที่ ชัยชนะครั้งนี้แลกมาด้วยชีวิตเกือบสิ้น ไอ้หลงหอบร่างโชกเลือดโซเซออกจากถิ่นศัตรู ร่างสั่นสะท้านกลางลมหนาว เดินทีละก้าวกลับสู่ใต้ถุนบ้านที่มันรัก ที่นั่นเอง มันทรุดลงนอนแน่นิ่ง เหมือนรอเพียงลมหายใจสุดท้าย จะถูกพรากไปพร้อมกับสายลมหนาวอันโหดร้าย ใต้ถุนบ้านเงียบงัน ลมหนาวพัดกรูเข้ามาจนฝุ่นดินปลิวว่อน ร่างไอ้หลงโชกเลือดทรุดลงกับพื้นดิน ดวงตาฝ้าฟางแต่ยังทอดมองบ้านที่มันรัก หางด้วนส่ายเพลเบาเหมือนอยากบอกลา เสียงหอบขาดห้วงดังสั้นๆ ก่อนทุกอย่างจะดับลงในความเงียบ ไอ้หลง หมานักเลงผู้ไม่เคยยอมใคร กลับต้องแพ้ให้กับโชคชะตา ทิ้งร่างเย็นชืดไว้กลางฤดูหนาว